สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง ทุกคนครับ มื้อนี้ พามาหน้าอีกครับผมมาเอาตะไคร้ให้ลูกค้าครับมันสั่ง หากิโลครับหากรัม บ่หลายครับพี่น้อง <laughs> เออ นี่คือวิถีชีวิตของ บ้านสังแป้นครับ เขตสกลนคร นี่คือ วิถีชีวิตท้องถิ่นของบ้านเฮาครับบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับผม จังหวัดสกลนคร เฮ็ดไปครับ เขาแล้วก็ เฮ็ดงานมาลองบงแปงไปพี่น้อง ครับพอได้ครับ ผู้มี กำลังแข็งแรงเพิ่นก็ปลูก เกษตรครับเป็นมะเขือเลนเป็นมะอื้อประมาณนี้ครับ หน้าปังก็มีแหน่อยู่ครับเล็กน้อยบ้านเฮาบ่หลาย ส่วนมากก็เป็น มะเขือเลนครับ นี่คือเตรียมพร้อมเอาตะไคร้ไปให้ ลูกค้าครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นมื้อดีครับมีจิตอาสาเป็นจิตอาสา มาทำความสะอาดให้วัดโพธารามเฮาครับบ้านสังแป้น โดยการนำของ นายกกองเลื่อมรักครับ เทศบาลบ้านตอนเขียงเฮา ก็ดีมากครับพาลูกพาหลานมาทำความดี เสียนายหลวงครับ ที่หา ที่เขาวันที่หา ท่านว่าล่ะครับ ประมาณนี้ครับเป็นผ้าเห็ด บ้านเฮาก็ ทั้งดูดอนเขียงสังแป้นก็ร่วมกันครับ มีความสามัคคีดีครับก็เสร็จเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำ เที่ยง นำกันก็ได้เลิกล่าพี่น้อง ก็ได้ออกมานี่ <laughs> ครับประมาณนี้ น้องก็เบิ่ง เมื่อกี้ตะเสียนไปเรื่อยครับตะปานพันสังแป้นนี่แหละครับ เอาสินค้าไปให้ลูกค้าครับ สั่งคาสั่งตะไคร้ ปลูกไว้ก็ได้ขายพี่น้องประมาณนี้ครับผม ยามเช้าก็เป็นเก็บดอกแค่ บ่ไปไสครับมาหน้าเก็บดอกแค่ตอนเช้าพี่น้อง <laughs>
ยังกด
สกลนครเฮาอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง ข้าวปลาก็สมบูรณ์ครับปีนี้ สมบูรณ์ดี ท่วมก็บ่เสียหายครับ อย่าลืมพี่น้อง เป็นเพื่อนทุกคนครับผมปีนี้ปี บุญใหญ่ครับวัดโพธารามบ้านสังแป้นเฮา ได้ฉลองศาลาครับที่สร้างขึ้นมา สร้างน้ำกันสร้างขึ้นมาน้ำกันกับมาฉลองน้ำกันพี่น้อง ฉลองซอยกันครับ ซอยกันฉลอง วันที่สิบสอง สิบสามกับบุญพระเวทต่อครับบุญมหาศาสตร์ต่อ เออวันที่สิบสามกับ สังเวียนก็มีหมอลำซิ่งเพิ่นว่ามีลำซิ่งให้ ลูกหลานมาแต่ทางต่างจังหวัดได้ม่วน มีความสุขครับ ตอนแรงกลางคืนมากก็มี รำวงย้อนยุคเพิ่นว่าจั่งซั้น ผู้นำเพิ่นก็ได้มา เซ็นสัญญาว่าจ้าง เรียบร้อยแล้วครับย้อนยุค การนำของผู้ใหญ่บ้าน พันตีมังสังครับ ช่วยสกุลแสนโคตร ประมาณครับ สวยเทวา น้องเทวานามสกุลยังใหญ่
เดี๋ยวจะพัน
ยันตพันธ์นี่เนาะเทวายันตพันธ์ครับผมจำชีวิตคือผม ประมาณนี้ครับ
จะพันคือบ่จะพันเรา
ยันตพันธ์นั่นละ แต่เป็นโรคสโตรกมันนี่จำบ่ค่อย แม่นครับพี่น้องหลงหลงลืมลืม ผมเป็นสโตรกครับ เป็นบ่แข็งแรงเป็นคน กินยา หมอประจำครับตลอดชีวิตเลยล่ะ <laughs> นี่โรคประจำตัวประมาณนี้ครับผม
โอ้ยนั่งกันคุณพ่อ นั่งพ่อคุณพ่อ
ไปอยู่ไกลหม้องใดก็ตัดอยู่หม้องนั้นแหล้ว อยู่ไกลมันก็เมื่อย
โอ้
งัวงาม ไปอยู่ในคอก
ขายก็สิบ่
เจ้าเลี้ยงงัวก็เลี้ยงขาย หักเลี้ยงแพงมันก็บ่ได้เงินเขา ราคาหลายกันไปเอาตัวใหม่มาเลี้ยง เลี้ยงแพงมันก็บ่ได้เงิน ครับประมาณนี้พี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งกรัมครับหนึ่งกิโลประมาณนี้ครับ
จะเข้า
เดี๋ยวนี้นะ